ทราบไหมครับว่าเทศกาลอะไรจัดยาวนานที่สุดตอบเทศกาลวันสงกรานต์ครับจัดกันไปจนถึงปลายเดือนเมษายนเหตุผลญาติเยอะครับตัวอย่างที่กทมเขตสายไหมนายอภิชาติแสนมาโนชผู้อำนวยการเขตสายไหมเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันไหลสงกรานต์วิถีไทยรักสายไหมร่วมใจกันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณเวลานี้นะครับเขตสายไหมถือว่าเป็นเขตที่ดังที่สุดครับ สวัสดีครับผมป๋าแหงมจู่โจมห้าวันห้าเรื่องครับข่าวดีของช่างเครื่องยนต์สันดาปและ อี วี คาร์กรมพัฒนาฝีมือแรงงานจับมือไทยพลัสร่วมลงนามต่อยอดความร่วมมือพัฒนาช่างศูนย์บริการรถยนต์ไทยพลัสแบบครบวงจรตรวจสอบบำรุงรักษารถยนต์และรถยนต์ไฟฟ้านายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานบอกว่าทั้งสองหน่วยงานจะร่วมกันจัดฝึกอบรมไม่ใช่ฝึกอบรมเฉยๆนะฝึกอบรมแล้วก็สอบเพื่อให้ได้ใบประกาศมาตรฐานฝีมือแรงงานครับ
เก่งเก่งแค่ไหนเก่งอย่างไร ตรงนี้จะบอกว่าเก่งนะครับ เก่งแบบมาตรฐานที่เราเป็นมาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับทำร่วมกัน เมื่อมีการพัฒนาร่วมกันนะครับ แล้วก็หลังจากทดสอบแล้วเนี่ยก็มั่นใจนะครับว่าช่างของไทยพลัสเนี่ยจะเป็นช่างที่มีฝีมือมาตรฐาน ซึ่งความร่วมมือตรงนี้เนี่ย ก็เป็นที่น่ายินดีนะครับว่าเราร่วมมือกันมาสิบปีแล้ว
ด้านคุณมนทรัตน์ลิมปิยากรผู้อำนวยการธุรกิจไทยพลัสเฟรนไชส์บริษัทสยามมิชลินจำกัดบอกว่าผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมก็จะผ่านการรับรองมาตรฐานสากล ไอ ที เอส โอ อีกด้วยครับ
เราพัฒนาหลักสูตรนะคะมาด้วยกันแล้วก็ได้จะเห็นตราด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นตัวยืนยันได้ว่าถ้าลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยช่างได้รับการผ่านการฝึกอบรมผ่านมาตรฐานที่ถูกต้องผ่านการทดสอบนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมาถึงเนี่ยได้รับมาตรฐานที่เหมือนกัน
ช่วงถามแรงตอบแรงช่างยนต์มีอยู่ทั่วประเทศทำไมถึงฝึกแค่สี่จังหวัดขอนแก่นสุพรรณบุรีเชียงใหม่และตรังเท่านั้นครับ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ย สถาบันที่ขึ้นชื่อเรื่องยานยนต์รถยนต์ก็คือสุพรรณ อย่างที่พี่เคยบอกไงว่า สถาบันสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยมีทั่วไปหมดก็เหมือนร้านอาหารอะมีทุกเมนูเหมือนกันหมด แต่ถามว่าเชียงใหม่เนี่ยแอร์ก็มีรถยนต์ก็มีแต่ที่ดังคืออะไรอาหารไงหรือที่สงขลาของท่านผู้ตรวจเนี่ย เชื่อมใต้น้ำมีที่เดียวในประเทศไทย คนอื่นก็ทำไม่ได้ และดังเรื่องเชื่อมใช่ไหมทุกที่จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ถามว่ามีอย่างอื่นไหมมี แต่เมนูที่เนี่ยเด็ดสุด
บรรดาช่างที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงก็มาฝึกที่จังหวัดเหล่านี้ ฝึกอบรมเสร็จได้ใบการันตี ไอ ที เอส โอ ได้ทำงานที่ศูนย์บริการรถยนต์ไทยพลัส งานคือเงิน ป๋าแหงมทีมงานที่ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยนะครับ เจ้านาย ปูนปูน